คนคนหนึ่งนะคะ ก็มาเล่าให้หนูฟังว่าแม่แฟนเราเขาพูดว่าหนูอย่างนั้นอย่างนี้อะเป็นใครใครก็โกรธเนาะแบบโดนว่า
อืม
หนูก็เอาไประบายให้เพื่อนของแฟนหนูฟังเป็นผู้หญิงคนนึง
อืม
มีปัญหาอะไรหนูคุยกับเขาทุกอย่างอะค่ะ แล้วเขาแคปส่งให้แม่แฟนหนูดู
อืม
แม่ก็โมโหมากหนูถามว่าทำไมปล่อยให้เพื่อนเขาอะค่ะ เข้ามาทำลายความสัมพันธ์เราแฟนหนูก็พูดว่าไปจัดการกันเอาเอง
อืม
แม่บอกว่าแม่คงให้อภัยไม่ได้แล้วล่ะ
อืมอืม
เปรียบกับหนูว่าเป็นสัตว์ที่แบบเวลาทำไม่รู้จักคิด
อืม
ไม่รู้จักกาลเทศะมาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วแม่เธอไม่เคยสอนเธอมาหรอหนูก็แบบ
ฮะ
หนูไปเลยตอนนั้นคือแบบพอแล้ว
อืม
คือพูดด่าหนูอย่างอื่นได้นะ แต่อย่าว่าแม่หนูอย่าเอาหนูไปเปรียบกับสัตว์
ทุกวันศุกร์ 4 ทุ่มครึ่งทางอมรินทร์ทีวี HD ช่อง 34